อัปเดตหน้างานติดตั้งรั้วคาวบอยก่อทึบล่างจ้า พิกัดอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมเนาะค่ะ อันนี้ทีมงานช่าง 7ST ลงงานมื้อที่ 2 ค่ะ ติดตั้งรั้วคาวบอยก่อทึบล่าง ระดับพื้นที่อยู่นี่ก็จะเป็นเนินเป็นภูแน่เนาะค่ะ เราก็จะไปตามระดับเลยค่ะ สโลปขึ้นไปตามระดับดินเลยค่ะ สวยๆ งามๆ ค่ะ อันนี้งานยังบ่ทันได้แล้วเสร็จเนาะค่ะ เราก็จะก่อทึบล่างอีกเนาะค่ะ ทีมงานช่างเราก็อุดรูเก็บรายละเอียด เริ่มทาสีรองพื้นในส่วนของคานคาวบอยแล้วเนาะจ้า ฝากติดตามทีมงานช่าง 7ST สร้างรั้วทั่วอีสานแหน่เด้อจ้า